ใครที่กำลังมองหาการลงทุนใหม่ๆ นอกจากทองคำที่ตอนนี้มันแพงแพงเนี่ย วันนี้มาดู ห้า อันดับสินทรัพย์ที่น่าเทรดแทนทองปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะเหตุผลอะไรมันถึงน่าเทรดแทนทองคำในยุคนี้ เริ่มที่อันดับ ห้า เลยแล้วกัน ก็คือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เอ ไอ และ Machine Learning ตอนนี้นะครับ หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยโลกได้เห็นศักยภาพของ เอ ไอ เต็มรูปแบบ พอโลกได้เห็นแล้วว่าเฮ้ย เอ ไอ นี่มันเจ๋งแค่ไหน มันมีศักยภาพแค่ไหนนะครับ หุ้นกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้โหแม่งโตกันมหาศาลได้รับผลอันนี้ส่งกันไปหมดเลยนะครับ เช่นอย่างที่เรารู้จักกันดีๆในตอนนี้ถ้าติดตามข่าวในการลงทุนเนี่ยนะครับ ตอนนี้หุ้น NVIDIA เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะ หลายคนไม่รู้จักใช่ไหมบางคนไม่รู้จักเลย NVIDIA คืออะไรวะเพิ่งได้ยินชื่อเมื่อปีนี้เอง แต่กับบางคนอย่างผมเนี่ยซึ่งเป็นเกมเมอร์ผมรู้จักมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยรู้จักการ์ดจอ NVIDIA GeForce มาตั้งแต่วัยรุ่น เพราะนั้นบริษัทนี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะ แล้วในช่วงหนึ่งอ่ะที่บิตคอยกำลังขุดกันอ่ะไอ้พวกการ์ดจอที่เอาไปทำเหมืองขุดบิตคอยอ่ะมันก็มี NVIDIA นี่แหละ การ์ดจอขาดตลาดคนซื้อการ์ดจอกันลืมๆหุ้น NVIDIA ก็ยังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ แต่ทำไมปัจจุบันหุ้น NVIDIA สามารถพุ่งขึ้นมาได้ เพราะว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ของ NVIDIA มันมีความต้องการสูง ประสิทธิภาพของมันเนี่ยมีประโยชน์มากกับ Metaverse และเทคโนโลยี เอ ไอ การสร้างภาพหรือว่าการประมวลผลของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ มันถึงทำให้ หุ้น NVIDIA ตอนนี้ดังที่สุดในโลกแล้วนะครับ เจ๋งที่สุดในโลกแล้ว คนกำลังตามหามากกว่า Apple ซะด้วยซ้ำซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เกี่ยวข้องว่าทำไมหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่า Machine Learning เนี่ยมันน่าสนใจ นี่คือตัวอย่างสำหรับตัวหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีทั้ง Microsoft แล้วก็ สตาร์ทอัพบริษัทอื่นๆที่อยู่ในวงการ Tech Startup เนี่ย หรือว่าวงการเทคโนโลยี เอ ไอ และก็ Machine Learning เนี่ย ที่น่าสนใจลองไปหาหาดูกันครับ เรามาดูเหตุผลว่าทำไมมันถึงดีกว่าทองคำนะ ซึ่งถ้าผมพูดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เกริ่นมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะมองว่าเฮ้ยมันก็น่าจะดีกว่าทองคำแล้วนะ แต่เรามาดูเหตุผลที่นักลงทุนเขามองกันแบบชัดๆเลยนะครับ หนึ่งก็คือว่าการเติบโตของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเมกะเทรนด์ที่จะคงอยู่ไปอีกหลายปี ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแป๊บๆมาแบบว่าไฟไม่ฟางอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่ไปอีกหลายปี เขามองกันอย่างนั้นนะครับ มันถึงน่าสนใจ เหตุผลที่สองก็คือหุ้นประเภทนี้นะครับ มันมีศักยภาพในการเติบโตได้ดีกว่า ทองคำอันนี้เรากำลังเปรียบเทียบกับทองคำอยู่นะครับ อย่าลืม เออ มันดีก็มันเติบโตได้มากกว่าทองคำเพราะทองคำเนี่ยมันเป็น store of value ก็คือว่า เช่นถ้าเราอยากจะเอาชนะเงินเฟ้อไม่อยากให้เงินเราเนี่ยมูลค่าถดถอยลงไปทุกปีเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นทองคำแต่ช่วงเนี้ยผมมันก็ขึ้นพรวดพรวดพรวดเลยนะก็เพราะว่าคนคิดว่าเฮ้ยเงินเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว เงินสกุลต่างๆอ่ะพวกยูโรพวกดอลลาร์สหรัฐอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเพราะมันมันลบกันนะเนาะคนก็เลยไปซื้อทองคำนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทองมันขึ้นไงเพราะว่าคนอยากจะรักษามูลค่าของสินทรัพย์ตัวเองเอาไว้ทองคำเนี่ยนะครับมันอยู่มาเป็นพันๆปีแล้วจริงไหม ไม่เคยมีมูลค่าลดลงเลยจริงไหมครับ ไม่ว่าผ่านกี่สงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ตามอันดับสี่ก็คืออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ครับหลายคนได้ยินเฮ้ยมันใช่เหรอฟังก่อนครับไออสังหาริมทรัพย์ที่มันแย่ๆเนี่ยที่มันขาลงเนี่ยมันเฉพาะในประเทศไทยเราครับ แต่สำหรับในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับ มันคือโอกาสนะผมบอกให้ เพราะฉะนั้นในอันดับสี่ของเราเนี่ยผมพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ประเทศอะไรวะเช่นผมยกตัวอย่างนะ เวียดนามไง ใครติดตามข่าวนะครับเดี๋ยวนี้เขาโอ้โหไม่ว่าบริษัทไทยอะไรก็ไปลงทุนในเวียดนามหมดจริงไหมครับลงทุนแม่งทุกรูปแบบเพราะว่าเวียดนามเนี่ยกำลังโตแรงมากหรือแม้แต่อินโดนีเซียก็ตามเนี่ย สองประเทศนี้เป็นประเทศประเภทเศรษฐกิจเกิดใหม่เพราะนั้นสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับมันไม่เพียงแค่สร้างมูลค่าจากการเพิ่มขึ้นของราคาตัวมันนะมันยังสร้างผลตอบแทนจากค่าเช่าได้อีกด้วยนะนึกถึงประเทศไทยเมื่อก่อนนะครับที่ราคาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นกันตูมๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้ความเข้าใจก่อนถ้าบางคนบอกเฮ้ยเราจะไปซื้อได้ยังไงแล้วตึกเวียดนามให้เช่ามันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าคลิปนี้ได้รับความสนใจนะเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ลองลองพิมพ์บอกผมดูครับว่าสนใจไหมอันเนี้ยนะมันมีพวกประเภทกองทุน Fund of Fund น่ะ รู้จักไหมกองทุน Fund of Fund ก็คือเป็นกองทุนที่ไปซื้อกองทุนอีกที เพื่อที่ว่าหลบซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถ ไปซื้อกองทุนพวก REIT หรือว่ากองทุนพวกแบบอสังหาริมทรัพย์ในประเทศต่างๆได้อะ ก็คือผ่านการเราหนึ่งเราต้องซื้อกองทุนเราก่อนในประเทศเราก่อนแล้วกองทุนในประเทศเรามันจะไปซื้อกองทุนในต่างประเทศอีกทีหนึ่งนี่คือพวก Fund of Fund นะซิกแซกให้เราซื้อได้อะมันก็เป็นรายละเอียดที่อาจจะต้องมาคุยกันอีกคลิปหนึ่งเลยอ่ะอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเพราะนั้น ผมให้เจาะจงไปที่อสังหาริมทรัพย์จากประเทศเกิดใหม่แล้วลองคิดดูดิครับถ้าประเทศไทยย้อนไปเมื่อ อ่าสามสิบปีที่แล้วอ่ะก่อนต้มยำกุ้งอ่ะเป็นยังไงอ่ะโอ้โหนี่คือเวียดนามที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าอินโดนีเซียที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ไทยแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงแบบว่าเต็มที่แล้วนะครับมีแต่ทรงแล้วนะครับ แต่ประเทศอื่นเนี่ยเขากำลังโตมาบ้านก็ต้องขึ้นตึกก็ต้องขึ้นบริษัทบริษัทธุรกิจธุรกิจอะไรแม่งก็ต้องขึ้นหมด มันก็ต้องสร้างต้องบิ้วกันอะแล้วเราไปจับอยู่ตอนตอนที่เขากำลังสร้างอะครับเอาแล้วนี่เรามาดูเหตุผลว่า ทำไมอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่เนี่ยนะครับ ถึงดีกว่าการลงทุนทองคำ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกหนึ่งมันมีรายได้ต่อเนื่องจากการเช่าด้วยอ่ะ นั้นถ้าเราถือกองพวกนี้นะครับมันจะโตแบบงงๆอ่ะมันไม่เหมือนหุ้นที่มันขึ้นแล้วก็ลงนะ มันจะเป็นขึ้นแบบต่อเนื่องเพราะว่าค่าเช่ามันจะเข้ามาเพิ่มมูลค่ากองทุนพวกนี้นี่คือเหตุผลที่หนึ่งอ่านะเหตุผลที่สองก็คือทองคำเนี่ยมันไม่มีศักยภาพในการสร้างกระแสเงินสดในตัวเองไงก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมันเป็นอ่า store of value ไงแล้วก็เหตุผลที่สามก็คือว่า มูลค่าของสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับมันมักจะเพิ่มขึ้นตามการพัฒนาพื้นที่ใช่ไหมล่ะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเป็นไงโอ้ยไม่ไหวเลยนะครับมีแต่ร่วง จริงไหมแต่พอเราไปซื้อในประเทศที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่อ่ะแม่งก็มีแต่ขึ้นไงเอออันนี้เป็นเหตุผลที่ง่ายๆเลยลองสนใจกันดูครับมองกันดูช่วงเนี้ย บริษัทใหญ่ๆอ่ะซีพง ซี พี เนี่ยเขาไปลงทุนในเวียดนามกันหมดแล้วนะครับเวียดนามเนี่ยหลักเลยนะแต่ถ้าไม่สนใจอ่าโอเคแบบเจ็บกับอสังหาไปเยอะแน่เดี๋ยวไปดูอันดับสามหุ้นอีกแล้วนะแต่เป็นหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีสีเขียวครับ Clean Energy อ่ะนะไม่ใช่หุ้นกลุ่มพลังงานนะ ถ้าหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยอย่างน้ำมันเนี่ยไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีสีเขียวนะเช่นอะไรพลังงานแสงอาทิตย์ลม หรือว่า แบตเตอรี่ไงครับเออลิเธียมอะไรต่างๆนะเหมืองลิเธียมไหม ลองไปดูกันว่าไอ้หุ้นกลุ่มพวกนี้มีอะไร ผมไม่อยากจะพูดชื่อนะเดี๋ยวมันต้องไปอีกคลิปนึงหรือพวกบริษัทผลิตแบตเตอรี่ ผลิตรถไหม รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะ ดูอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับ เหตุผลว่า ทำไมมันถึงดีกว่าทองอ่ะอย่าลืมว่าเรากำลังดูว่าเราจะลงทุนอะไรแทนทองอยู่นะของขาดกันนะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือว่ามันมักจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลทั่วโลกครับแล้วรัฐบาลทั่วโลกเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้กันทุกรัฐบาลแหละ เพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ไม่มีที่ยืนในสังคมโลกถูกไหมครับไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ต้องสนับสนุน เห็นไหมเราก็เคยมีอ่ารถไฟฟ้าคันแรกถูกป่ะตอนนั้นโอ้โหรถขายลืมๆเลยเป็นไงล้นตลาดตอนนี้ จริงไหมแต่ก็โกยกันไปแล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นพอรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยมันก็เติบโตเร็วอะ เติบโตกันแบบก้าวกระโดดก็เป็นที่น่าสนใจว่าเราอาจจะไปเป็นเจ้าของสิ่งพวกนั้นแล้วเหตุผลที่สองก็คือว่าพวกนักลงทุนรายใหญ่อะพวกเจ้ามือนะครับเขาให้ความสำคัญกับ อี เอส จี อะไรวะ <laughs> ย่อมาจากสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล <laughs> นะก็เขาเป็นรายใหญ่อะครับเขาก็ต้องมีไอ้พวกนี้บ้างเหมือนรัฐบาลนั่นแหละครับเหมือนรัฐบาลทั่วโลกแหละเขาก็ต้องสนับสนุนนะเทคโนโลยีสีเขียวนักลงทุนรายใหญ่ก็ต้องโลกสวยด้วยนะครับสนับสนุนสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลไง ในนโยบายของเขานะครับเขาเป็นรายใหญ่อะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็สนับสนุนการตัดสินใจที่ว่าเขาจะดันตัวไหนถ้าพูดตรงๆอะเนาะจะซื้อตัวไหนเข้าพอร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมองว่าเอ้ยมันต้องเป็น อี เอส จี ไง เขาถึงจะซื้อเข้าพอร์ตพอเขาซื้อเข้าพอร์ตเยอะมันก็จะดันธุรกิจนั้นให้ขึ้นได้เร็วพอนึกออกไหมครับพอพอพูดถึงว่าเอ้ยน้ำมันถ่านหินนักลงทุนใหญ่ก็อืม no อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบ อี เอส จี นะสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลนะโอ้เรา yes ประมาณนี้ไงแล้วเหตุผลที่สามนะครับก็คือมันมี โอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนสูงในระยะยาวก็มันเติบโตอะทั้งรัฐบาลทั้งนักลงทุนรายใหญ่ช่วยกันดันอะแล้วมันจะไม่โตได้ไงอะเหตุผลที่สามในระยะยาวมันก็จะให้โอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าถ้าเราเข้าไปร่วมวงกับเขาด้วย อันดับที่สองครับ Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีโอ้โหพูดเรื่องนี้ผมเหนื่อยเลยผมพูดจังแต่มันอยู่ในอันดับที่สองอ่ะหลายคนก็อาจจะไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้พวก Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันทำ new high อีกแล้วอ่ะรถไฟเหาะขึ้นถึงจุดสูงสุดอีกแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยเริ่มออกกฎหมายสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับมันเริ่มใช้กันจริงจังแล้วนะ เราลองนึกถึงนะครับทองคำอยู่มาเป็นพันๆปี แล้วไอ้ตัวนี้มันคือตัวตายตัวแทนของทองคำอะครับ เรามาดูเหตุผลไหมทำไมมันถึงดีกว่าทองคำถึงมันเป็นแค่ตัวตายตัวแทนก็ตามมันถึงได้อยู่ในอันดับสองของเรานะครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือ มันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนได้ด้วย ทองไม่ได้เหรอทองก็ได้ทองก็ช้าหน่อยแต่ว่าบิตคอยน์หรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันมีสภาพคล่องที่สูงกว่าทองคำครับมันก็เลยทำให้สามารถ asset allocation ได้ง่ายกว่าแล้วเหตุผลที่สองก็คือ หลายคนก็คงรู้ดีครับศักยภาพการเติบโตของมันในตลาดดิจิตอลเนี่ยมหาศาลมากๆทองไม่สามารถขึ้นได้เร็วลงได้เร็วเท่ากับบิตคอยน์เลยครับเคยเห็นใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ทั้งทองทั้งบิตคอยน์แม่ง new high หมดอะ <laughs> all time high หมดทุกตัวแต่ว่าบิตคอยน์เนี่ย หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันคืออนาคตเนี่ยครับไม่แน่นะทองคำที่อยู่มาเป็นพันๆปีเนี่ยอาจจะถึงจุดสิ้นสุดในยุคนี้ก็ได้ให้ดีแล้วก็ asset allocation ทองครึ่งหนึ่ง Bitcoin ครึ่งหนึ่งดีไหม อย่างนี้ไงครับ ที่ผมพยายามอธิบายมาว่าเหตุผลสองข้อที่มันดีกว่าทองคำเนี่ยคืออะไร ข้อหนึ่งคืออะไรข้อหนึ่งคือกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนเนาะ เออไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทองไง เออแล้วเรามีคริปโตด้วย อันดับสองก็คือถ้าในพอร์ตเราเนี่ยมีตัวที่แม่งโตเร็วๆพุ่งแรงๆอย่างเงี้ยด้วยสักหนึ่งอันแล้วก็มีตัวชัวร์ๆด้วยหนึ่งอันตัวชัวร์ๆคืออะไรก็ทองคำตัวพุ่งแรงคืออะไรคริปโต นะเป็นไง แล้วไหนหุ้นเฮิ่นอะไรที่ผมพูดมาอีก สองสาม อันดับแรกเนี่ยนะครับ พอร์ตเราก็จะแบบว่ามีอนาคตที่สดใสประมาณนี้ แล้วก็เดินทางมาถึงอันดับหนึ่งของเราครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคิดไม่ถึง แต่หลายคนคิดอยู่แล้ว ในใจเนี่ยเถียงผมมาตลอดแหละ ว่ามันต้องอันนี้ต้องอันนี้ แต่บางคนก็ไม่นึกถึงเลย เออมันแปลกนะ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ผมจะพูดชื่อนะ มันคือ อี ที เอฟ เทคโนโลยีสุขภาพครับ งงกันเด้ อี ที เอฟ ซะด้วยนะครับ อี ที เอฟ คืออะไร เดี๋ยวอธิบายก่อน อี ที เอฟ เนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกกองทุนดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เซ็ตร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้หลายคนก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ ผมจะอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ สมมุติว่ามี หุ้นโรงพยาบาลอยู่ห้าโรงพยาบาล ถ้าเราอยากจะซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสุขภาพห้าโรงพยาบาลเนี่ย เราก็ต้องซื้อหุ้นห้าตัว แต่ถ้าเป็น อี ที เอฟ เนี่ย เราซื้อ อี ที เอฟ เทคโนโลยีสุขภาพกลุ่มโรงพยาบาล สมมุติมันชื่อนี้นะ เราก็จะซื้อแค่ อี ที เอฟ ตัวเดียว ชื่อ อี ที เอฟ เอ บี ซี อะไรก็ตาม แล้วเราจะได้หุ้นห้าโรงพยาบาลใน อี ที เอฟ ตัวเดียว เอาชาวบ้านชาวบ้านเนาะอธิบายง่ายๆ มันเหมือนเป็นกองทุนดัชนีอะครับ แต่ไม่ใช่กองทุนดัชนีที่คุ้นเคยกัน แล้วทำไมถึงต้องใช้เป็น อี ที เอฟ ไม่ซื้อหุ้นโรงพยาบาลไปเลย ก็มันโตทั้งแผงไงครับ มันไปทั้งกันทั้งแผง เพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องมาเลือกให้ปวดหัว เราเอามันทีเดียวทั้งแผงเลยเอามันทุกตัว ถ้าสนใจเรื่องนี้พิมพ์ให้หน่อยนะ ผมจะออกมาทำ ผมจะได้รู้ว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรเจาะลึก ถ้าคนไม่ได้สนใจกันมาก พิมพ์กันมาคนสองคนเงี้ย ผมก็ได้ เออ ไม่ ไม่ทำ <laughs> นะ เพราะพูดไปคนก็ไม่ฟัง เออ แต่ถ้าสนใจกันเยอะเดี๋ยวผมจะออกมากลั่นกรองข้อมูลให้แล้วกัน แล้วคราวนี้มาดูกันว่าเทรนเนี้ยมันมาแรงสุดๆเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงนะครับ ไอ้หุ้นกลุ่มนี้นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีถูกป่ะ แล้วเป็นเทคโนโลยีสุขภาพ เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีเนี้ยมันจะต้องรวมอะไรเข้าด้วย เอ ไอ ป่ะ หรือว่าเทคโนโลยีชีวภาพ หรือเทคโนโลยีพลังงานสะอาด มันเป็นที่สุดของเทคโนโลยีแล้วอะ เทคโนโลยีสุขภาพเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ ชอบอันไหนมารวมกันในนี้ได้หมด ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ เป็นเป้าหมายของนักลงทุนในระยะยาว เพราะอนาคตเนี่ยมันยั่งยืนและเติบโตไปได้ไกล และมันรวมและสุดยอดปรมัตถ์นะครับ คราวนี้เรามาดูเหตุผลว่ามันดีกว่าทองคำไง ซึ่งก็มันก็ดีกว่าทองคำอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามาดูเหตุผลกันแบบชัดเจนเลย เหตุผลที่หนึ่งก็คือ มันเติบโตตามเทคโนโลยีการแพทย์ที่มีความจำเป็นต่อโลกใบนี้ จริงไหม จำเป็นไหมครับ สุขภาพเนี่ยจำเป็นทุกคนต้องหาหมอ ทุกคนปฏิเสธหมอไม่ได้ แล้วผมจะบอกให้นะ ประเทศไทยนะครับ มีเป็นประเทศที่ มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ เป็นอันดับต้นๆของโลก ผมเชื่อว่าเป็นอันดับ ท็อปทรีอ่ะ หนึ่งในสามของโลกเลยแหละ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยครับ แล้วเรา ผลักดัน การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ด้วย เพราะนั้นหุ้นโรงพยาบาลของเราอ่ะ หุ้นโรงพยาบาลในประเทศเราอ่ะ แน่นอนว่าเติบโตเพราะชาวโลกต้องการที่จะมารักษาตัวในเมืองไทยนโยบายท่องเที่ยวอ่ะ เชิงการแพทย์เนี่ยนะครับ น่าจับตามองมากนะแล้วนักลงทุนทั่วโลกจับตามองแน่นอนมันมันจะต้องเติบโตได้ ในระยะยาว อ่ะเหตุผลที่สองที่มันดีกว่าทองคำคืออะไร อี ที เอฟ เนี่ยมันมีความหลากหลายของหุ้นในพอร์ต ทำให้ลดความเสี่ยงตัวไหนมาเน่าคาพอร์ตมันก็ยังมีตัวอื่นที่พุ่งอยู่ดี อยู่ในพอร์ตอยู่ในพอร์ต อี ที เอฟ นะไม่ใช่พอร์ตของเรานะครับเราซื้อทีเดียวเลย อี ที เอฟ โป้งทีเดียวมาทั้งแผง ซึ่งมันก็จะช่วยให้เรากระจายความเสี่ยงได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วเหตุผลที่สามก็คือว่า มันจะต้องให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวแน่นอนเพราะมันเป็นหุ้นแบบ growth อะกลุ่มเติบโตทั้งหมดแล้วกำลังเริ่มเติบโตด้วยไม่ใช่เติบโตมานานแล้ว นะมันเพิ่งเริ่มเติบโตเท่านั้นแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนครับอย่าลืมกดแชร์ไว้กลับมาดูด้วยนะครับ